Thailand International Watercross Grand Prix สองพันสิบสอง สนับสนุนโดย G-SHOCK ปตท Fisherman Friend ไทย TV สีช่องสาม True Vision Jet Ski Sea-Doo มาดูในรุ่น Pro Am Runabout แปดร้อย Open นะครับ นักเจ็ตสกีในรุ่นนี้ก็มีโชคทิศโมรีนะครับ มีธีรพงศ์มีประดิษฐ์สุทธิวัฒน์ธีระ แล้วก็เพิ่มพล อีกคนหนึ่งก็คือสารโรจน์พิมพ์นิน
สวัสดีครับ ผมโชคอุทิศโมลี ใช้เรือแข่งหมายเลข ที สี่ สังกัดทีมฟลามิงโก้ครับ จริงๆแล้วรุ่นเจ็ตสกีนั่ง แปดร้อย ซีซี เป็นรุ่นที่ผมเก่งแล้วผมถนัด ผมได้แชมป์โลกแล้วก็รองแชมป์โลกมานับไม่ถ้วน แต่น่าแปลกผมได้แชมป์ประเทศไทยแค่ สอง ฤดูกาล คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมคิดว่าปัญหาของผมอยู่ที่เรือแข่งที่จะดีในแต่ละสนาม แต่ไม่สามารถยืนยาวได้ถึง สี่ สนาม ทำให้ผมพลาดแชมป์ประเทศไทยอยู่เสมอครับผม
สวัสดีครับ ผมประดิษฐ์บุรี ทีม เค สี่สิบห้า Maxima ทีมพาว เรือแข่งหมายเลข ที สี่สิบหก ถ้าพูดถึงการคว้าแชมป์จากโชคอุทิศ ผมว่าเป็นไปได้นะ เรือแข่งเขามักจะยืนระยะสี่สนามไม่ไหวครับ นั่นแหละคือจุดอ่อน ผมว่าโชคอุทิศหรือเจ้าพายุสายฟ้าไม่ได้หวือหวาเหมือนก่อนแล้ว
ค่ายที่ทำเรือแข่ง แปดร้อย ได้แรง ต้องยกให้ทีมพิชาติคุณเจ๋งครับ แต่ตอนนี้นักแข่งมือหนึ่งของเขา ซึ่งเป็นคู่แข่งของผม ได้พักการแข่งขัน ส่วนคนอื่นๆ ผมว่า กระดูกยังไม่แข็งพอ ยังไม่น่ากลัว มามองที่รองแชมป์ประเทศไทยจากพี่น้อยประดิษฐ์บุรีครับ ผมว่า เขายังขึ้นนำผมได้ยาก
ผมลงแข่งและทำเครื่องเองด้วย ผมมีข้อได้เปรียบและเข้าใจเรือแข่งผมตลอดเวลา
พูดตรงๆครับ ในฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ผมยังมองไม่เห็นนักแข่งคนไทยคนไหนทำให้ผมหนักใจเลย และแชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้คงจะอยู่ในกำมือของผมแน่นอน
ก่อนฤดูกาลเริ่มผมว่าโชคอุทิศอาจจะฝันไปว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์ทุกสนาม แล้วเขาอาจจะยังคิดว่าเรี่ยวแรงไม่มีตกอะไรสถิติย่อมเป็นสถิติ ก็เรือเขายืนระยะไม่ครบสี่สนาม แล้วก็ขับไม่หวือหวาเหมือนในปีที่ผ่านมาจริงๆ
มาดูคะแนนหลังจากผ่านโมโตที่สามไปแล้วนะครับ โชคอุทิศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนน แต่ว่าที่ตามมาคือสุทธิวัฒน์ชัยศิริวิเชียรครับ ห่างแค่สามแต้มเท่านั้นครับ ประดิษฐ์บุรีตามหลังไกลไปหน่อย ยี่สิบ คะแนน เพิ่มพลก็ไกลมากครับ สามสิบเอ็ด ธีระเสตุระก็ตามหลังผู้นำอยู่ถึง สามสิบสอง แต้ม เหลือให้ลุ้นแย่งแชมป์กันสองคนเท่านั้นครับ นั่นคือสุทธิวัฒน์ชัยศิริวิเชียรกับโชคอุทิศโมลี มาเหมือนกับในรุ่นเรือสปอร์ตนะครับที่โชคอุทิศต้องไปลุ้นกับสุภัก แล้วก็เสียท่ากับสุภักไป รุ่นนี้ไม่ต้องคิดมากครับ ระหว่างสุทธิวัฒน์กับโชคอุทิศ ใครอันดับดีกว่าคนนั้นแชมป์ฮะ คะแนนตามหลังกันแค่สามคะแนนเท่านั้น วัดกันตรงช่วงออกสตาร์ทเนี่ยครับ มาแล้วสุทธิวัฒน์ชัยสิริวิเชียร โอ้นำอยู่ใน gate start ด้านในนะครับ ต้องตามหาโชคอุทิศเลยครับว่าอยู่ตรงไหนครับ โอ้แล้วด้านนอกก็เป็นธีระเศรษฐุระ ซึ่งก็ได้แชมป์โลกในปีนี้ด้วยนะครับไม่ไม่ใช่แค่น้องชายอย่างเดียวครับตัวเองก็ได้แชมป์โลกด้วยเท่ากับว่าตระกูลนี้มี ดีกรีเป็นแชมป์โลกด้วยกันหมดทุกคนครับ สำหรับตระกูลเศรษฐุระ ธีระเป็นที่สองครับ โอ้โหโชคอุทิศเท่าที่ดูจากสีเรือดีสุดน่าจะเป็นที่สามฮะ ถ้าเป็นแบบนี้นี่เสร็จเลยนะครับ แชมป์สนามนี้ไม่ได้นะครับโชคอุทิศบุรี ยังไงก็ต้อง เร่งแล้วก็หาโอกาสแซงสุทธิวัฒน์ชัยศิริวิเชียรให้ได้ครับ ประดิษฐ์บุรีนี่ก็ถือเป็นจอมเก๋าคนหนึ่งของวงการเจตสกีบ้านเราเหมือนกันอยู่ที่ช่วงการเข้าทุ่นเลยครับว่าจะเข้าทุ่นได้เนียบขนาดไหนอาครับลดช่องว่างลงมาได้นิดนึงแต่ประดิษฐ์บุรีเองก็ ยังเป็นผู้นำอยู่ครับ มาจากใน option ด้านนอกครับ โชคอุทิศ มาบี้เขาเยอะๆเครื่องยนต์ทำงานมากๆนี่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับว่าจะยืนระยะอยู่ได้จนจบการแข่งขันหรือเปล่า และตัวเองลงแข่งสามรุ่นเลยครับทั้งในรุ่นเรือสปอร์ตนะครับ Runabout แปดร้อย Open แล้วก็ยังไปรุ่น หนึ่งพันสองร้อย ด้วยครับที่โชคทิศบุรีจะลงสนามทำการแข่งขัน ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำให้ได้ก่อนก็คือแซงประดิษฐ์บุรีครับ แต่ไม่ง่ายครับอย่างที่เรียนให้ทราบ ดีกรีพรรษาในการขับเจ็ตสกีนั้นไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ส่วนสุทธิวัฒน์กับธีระเศรษฐุระครับดวลกันอยู่ตรงนี้ อืมมาเจอคลื่นตรงนี้ ธีระออกมาได้ดีครับช่วงเข้าทางตรงนี่ครับสุทธิวัฒน์ชัยศิริวิเชียรตั้งลำได้ดีกว่าครับ ยังรักษาตำแหน่งผู้นำของตัวเองเอาไว้ได้ครับผ่านหน้า tower กรรมการแล้วเข้าทุ่นได้ก่อนครับธีระเศรษฐุระยังเป็นอันดับที่สอง แม่ถ้าธีระขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งได้เนี่ยมันจะช่วยทำให้โชคอุทิศโมลีนั้นมีความหวังนะครับในการที่จะคว้าแชมป์สนามนี้เพิ่มมากขึ้นครับ เพราะว่าเป้าหมายมันจะเหลือ ลดมาแค่ สองอันดับเท่านั้นโอ้แต่ว่าตอนนี้ก็ตามหลังประดิษฐ์บุรีอยู่ไกลครับโชคทิศบุรี ประดิษฐ์เองก็ดูเหมือนเรือก็เร่งไม่ขึ้นเหมือนกันครับโอ้แต่ก็อย่างว่าครับคลื่นค่อนข้างแรงนะครับในโมโตที่สี่ โชคทิศโมลี โอ้โหแข่งจบสองโมโตเนี่ยโอกาสคว้าแชมป์สนามนี้มีเยอะมากครับ แต่จบโมโตที่สามเท่านั้นเอง โอกาสเหลือไม่เยอะ แล้วพอลงแข่งไป ผ่าน half lap เท่านั้นเองครับในโมโตที่สี่ โอกาสเป็นแชมป์สนามนี้หลุดลอยไปเลย ธีระเสธุระยังเป็นอันดับที่สอง สุทธิวัฒน์ก็มาด้านนอกเหมือนกัน มาโอ้โหนี่ครับ บี้กันสนุกมากประดิษฐ์บุรีครับขึ้นไม่ได้ครับมาจากเกสด้านในคนเดียวเลยอ้าแล้วก็เบียดขึ้นไปจังหวะนี้เออขึ้นมาเป็นอันดับอันดับที่สองได้นะครับประดิษฐ์บุรีเบียดธีระเสธุระกระเด็นเลยครับ <laughs> คือธีระจะเข้ามานะมันก็มีโอกาสจะชนกันครับเลยต้องเบนหัวออกไปครับ แล้วโอ้โหเรือของธีระเสธุระมีปัญหาด้วยนะครับในช่วงเลี้ยวเข้าทุ่นเมื่อสักครู่นี้ออกจากทุ่นมานั้นเรือดูเหมือนจะมีอาการสะดุดนิดหน่อย แล้วก็ทำให้ตอนนี้ โชคทิศบุรีครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามแล้วครับ มา ขึ้นมาถึงอันดับที่สามนี้ก็จริงครับแต่ว่าโอกาสที่จะคว้าแชมป์สนามนี้มันก็ยังไม่ง่ายนะครับมันยังเป็นเรื่องยากอยู่ครับเพราะว่า ยังต้องไปไล่แซงอีกสองอันดับด้วยกันนั่นคือไล่แซงประดิษฐ์บุรีแล้วก็ไปแซงสุทธิวัฒน์ชัยศิริวิเชียรครับ ระยะทางมันจะไม่พอเท่านี้ครับมันจะไม่เอื้อให้กับโชติทิศโมลีครับเนี่ยครับสุทธิวัฒน์ชัยศิริวิเชียรเข้าเส้นชัยแล้วครับโอ้เข้าเส้นชัยแล้วคว้าแชมป์ครับ เป็นแชมป์สนามนี้ของสุทธิวัฒน์ชัยศิริวิเชียรครับจากสองโมโตสุดท้ายที่ผลงานยอดเยี่ยมจริงๆครับ โชติทิศโมลีไปแพ้ภัยตัวเองนั่นคือเรื่องของเครื่องยนต์ของเรืออีกแล้วครับ เนี่ยครับในโมโตสุดท้ายสุทธิวัฒน์เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งที่สองประดิษฐ์บุรี ที่สามก็เป็นโชติทิศโมลีที่สี่เป็นธีระเศรษฐุระ และที่ห้าสารสพิมนิน จากที่นำหน้าอยู่สามแต้มหลังจากแข่งจบสามโมโต จบโมโตที่สี่ครับ สุทธิวัฒน์ชัยศิริวิเชียรครับกระโดดขึ้นมานำหน้าโชติทิศโมลีถึงเก้าคะแนนครับ และก็ทำให้สุทธิวัฒน์ชัยศิริวิเชียรนั้นคว้าแชมป์สนามนี้ไปครองโชคทิศโมลีก็ได้แค่พระรองอีกรุ่นหนึ่งครับในรุ่น Pro Am Runabout แปดร้อย Open ครับที่สามเป็นประดิษฐ์บุรี